ใช้สองเทคนิคนี้นะคะ มัดใจเขาจนเขาสะดุดใจรักคุณนั่นเองค่ะ ซึ่งก็เหมาะกับคนที่โสดมานาน หรือว่ามีคนคุยแต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้เต็มที่กับคุณสักเท่าไหร่นะคะ หรือเหมาะกับคนที่กำลังคุยจีบๆกันอยู่แล้วในสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือกำลังที่คบกันอยู่แต่อยากให้ความสัมพันธ์มันหวานแหววอ่ามันพัฒนาเพิ่มมากขึ้นกว่านี้ อยากอยู่ในโมเมนต์ที่น่ารักน่ารักนะคะทำสองเทคนิคนี้นะคะ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปแล้วเขาจะหันกลับมารักคุณเพิ่มมากขึ้น เทคนิคแรกนะ คุณจำเอาไว้เลยว่าผู้ชายจะชอบผู้หญิงที่มีความขี้งอนนิดๆอ่ะไม่ใช่ว่างอนจนเยอะเกินไป หรือว่าไม่สนใจใยดีใส่ใจจนไม่รู้สึกอะไรเลย แบบนี้ก็จะหมายความว่าเขาอาจจะมองว่าคุณไม่ได้สนใจเขาหรือไม่ได้รักเขามากพอ ในเรื่องของความสัมพันธ์ค่ะ มันมีในเรื่องของการงอนกันบ้างแต่ให้งอนอย่างพองาม งอนแบบว่าดูแล้วน่ารักอะ เออ น่ารักตะมุตะมิ แล้วทำให้ผู้ชายรู้สึกว่าใจอ่อน อ่า เอ็นดูนะคะ แล้วก็รู้สึกแบบ เอ้ย เข้าใจคุณมากขึ้น อะไรประมาณเนี้ย คุณเข้าใจอารมณ์นี้ไหม ถ้าสมมุติว่าคุณยังไม่เข้าใจ คุณต้องเหมาะไปเรียนในคอร์ส แปด เทคนิคสาวร้าย ทำให้ผู้ชายวิ่งตามทันทีนะคะ เพราะคอร์สนั้นเนาะ นอกจากจะสอนผู้หญิงนะคะ ให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักแต่ยังยกระดับคุณให้กลายเป็นผู้หญิงที่เลอค่า The same queen นะคะ โอเคเนาะ สเต็ปถัดไปข้อที่สองค่ะ เขาชอบผู้หญิงที่ออซอเอาใจเก่ง ในบางโหมด ในบางเวลา ต่อให้จะเป็นผู้ชายที่โหด เออ โหดนี่หมายถึงว่าเป็นผู้ชายแนวแนวกลุ่มที่เป็นแบบว่าดุๆหน่อย ก็แพ้ลุคออซอของผู้หญิง คุณเข้าใจไหม ต่อให้จะเป็นผู้ชายที่เชิงเจ้าชู้หน่อย ก็แพ้ลุคออซอของผู้หญิงนะคะอันเนี้ยออซอเอาใจเก่ง เออ มันจะทำให้ผู้ชายรู้สึกจากเดิมที่แบบแข็งๆอ่ะ แข็งๆหมายถึงว่าอารมณ์ หรือว่าหน้าตา หรืออยู่ในโหมดที่มันแบบไม่ต้อนรับอะค่ะ ก็เจอมุกนี้เข้าไป เขาก็จะซอฟต์ลง จิตใจเขาก็จะผ่อนคลาย จิตใจเขาก็จะอ่อนลงนะคะ ซึ่งคนหลายคนนะคะ ชอบคนที่เอาใจออซอมันจะทำให้อีกคนนึงรู้สึก เอ้ย มีรอยยิ้มขึ้นบนใบหน้าได้ถ้าใครไม่รู้ว่าเฮ้ยจะต้องออซอยังไง คุณต้องไปเรียนเก็ตนะคะ เพราะว่าอะไรมันจะทำให้ชีวิตความสัมพันธ์ของคุณมันดีขึ้นนั่นเอง ทีนี้อยากจะเสริมมูเสริมมงคลให้ประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของความรักเนาะ สำหรับคนที่ผิดหวังซ้ำซากไม่ประสบความสำเร็จแฟนนอกใจหรือแม้กระทั่งไม่เจอรักที่ดีเลย เจอคนที่เข้ามาแล้วก็ผ่านออกไปประหนึ่งว่าเป็นทางผ่านนั่นเองนะคะ โค้ชเอมีหยกเป็นสีส้มเนาะ หยกนี้นะคะจะเน้นเสริมจักระพลังงานตำแหน่งที่สองในร่างกายของเรานะคะ ซึ่งจักระตัวนี้นะคะจะเสริมในเรื่องของความโชคดีในเรื่องของความรัก พลังงานทางเพศ แล้วก็ดึงดูดความโชคดีเข้ามาในชีวิตของคุณในเรื่องรักแบบ หนึ่งร้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรื่องรักสำคัญยังไง คุณรู้ไหมว่าถ้าพลังงานความรักของคุณดี ทุกอย่างมันจะดีไปหมดเลย รวมถึงกำลังใจในการทำงานไอเดียดีๆต่างๆ ความคิดดีๆ ถ้าสมมุติว่าเราอยู่ในโหมดที่ happy นะ ทุกอย่างมันจะดีนะคะ ดังนั้นถ้าใครสนใจบูชาหยกทักแอดชะเอมได้เลยค่ะ